สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแพทริกว่าครับวันนี้กับเกมนี้ Champion Island ครับ วันนี้เราจะมา หาเจ้านี่กันครับหนึ่งนะไม่ใช่ที่นี้ เห็นคุณเห็นไหมครับคุณผู้ชม โอ้เพื่อน มันมาเป็นภาษาไทย ไปแล้วครับท่านผู้ชม แต่ ดี นี่เราจะมาไอ้นี่กันแล้วครับท่านผู้ชม โอ๊ย ตรงนี้เรายังไม่ผ่านมา โย่มาสิออกกำลังกายมาเยอะ อู้ อู้มา เอาอีก อุ้ย ไป อู้เหมือนอู้ อู้ อู้อู้แขะแขะ แขะแขะอู้อู้แขะแขะ อู้อู้ แขะแขะ อู้อู้แขะแขะ อู้อู้อู้แขะแขะ ไปเอาหัวได้แค่ลูกเดียว อู้อู้อู้แขวะแขวะแขวะ อู้แขวะอู้แขวะอู้แขวะแขวะ มา ตีไม่โดนหรอก มาสิ มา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  มามาสิ ไปไป ไป ไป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  ไปไป นั่นไง มาโกงดีกว่า ยังไม่รอดเลยนะ โอ้ยอย่างเยอะเลยครับท่านผู้ชม แปะ ตีลูกหลบ ไปได้ อู้ อู้อู้ อู้อู้อู้ ไปได้ เย่มาชนะเลย แต่โอ้โหฝนตกอ้าด้วยสวัสดี อ้าวแมวกลัวฝนแมวกลัวฝนหาที่หลบก่อน ข้างใน ไปแล้ว สวัสดี โหนอนหลับอยู่ไปแล้วไม่อยาก แมวฉันไม่อยากอยู่ในนี้โอ้โหเลยโดนฝน บ้านนะ Help me ช่วยด้วยฉันไม่เอา พอได้ไหมติด ท่านผู้ชม ติดครับท่านผู้ชม กระโดดเข้าไปประตู ม้วนตัวเข้าไปในประตูอ้าวหายเดี๋ยว ไป ทนไม่ได้นี้ เอ้ย ไง โอเค โอเคไปเอา ฮ่า แล้วแบบโอ้โหฝนยังตกอยู่เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันแปลกๆมันเข้าไปได้แต่ว่าเข้าไม่ได้ครับ ไหนเข้ามาดูหน่อย ซีเขียดที่รับ ดีพวกนาย นี่หัวหน้าแก๊งพวกนายเหรอ ลักกี้โอเค วันนี้เราเจอกับหัวหน้าทีม เอ้าพวกเราได้กินข้าวกินได้ไหมเราไม่กินหรอกไม่เป็นไรหรอก โอ้แมวกลัวฝนไปด้วยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กลับบ้าน อ้าว ทำไมมาที่นี่ไม่ฝนตก ไปที่นู่น มันก็ไม่ตกนี่อ่ะ ฝนเริ่มตกเลย ไปปีนเขา ไป ฝนไม่หยุดตก ฝนหยุดตก โอ้ถ้วยรางวัล เราจะปิดฉากเกมนี้แป๊บนึง จำได้ว่าเรากลับมาเราจะปิดฉากเกมนี้ ไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้เปิดได้ไหม แป๊บนึงนะเอาเข้าไม่ได้เลย เข้าไปดูหน่อยไอ้หวัดดีไง โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย วันนี้เราจะมาปิดฉากจบเกมนี้ก็ได้นะเอานี่ไงนะ แป๊บนึงนะ เราจะกลับเรือแล้วบ๊ายบายนะพวกนาย เอ้า Sport to win นะ เอ้า ชนะเราชนะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เราก็ได้หมดแล้ว เราอยู่ทีมสีเหลือง เดี๋ยวทำไมเราปิดไม่ได้ ไม่ไหน ยังไม่ให้เราไปอีกเลย ไปเลย ยังไงเราก็กลับเต็มนี้ได้ไม่มีฉากจบที่ดี โอ้ เอา โอ้ย เจ็บ ตีลังกา นี่ตีลังกา เดี๋ยวทำไมพวกเราไม่นี้ได้ โย ไป ไปไป ไป โอ๊ยแล้วเจ็บ น้องแมวร้องไห้ ไป ไป นี่ ตีลังกา โอ๊ยเจ็บจังเลย โอ้ติด เราเข้าตรงละ เราจะไปเร็วไปเร็วแม่ โอ้ย นี่ โอ้ แมวยังไม่ทันทำอะไรผิดเลย เราจะตีลังกาจะ นี่ตี ดูตัวแมวให้ดีนะครับท่านผู้ชมนะ แมวนี่หมุนตีลังกาแล้วก็แบบนี้ ติด เอาไงเราก็ปิดฉากไม่ได้อยู่ดี ว้าไป เล็กก็เล่น เอ้ย เห็นไหมเป็นปองเนี่ย แล้วก็ไปหา ฉันเจอไม้เป็นปองแล้ว ฉันเจอไม้เป็นปองแล้ว เอาไม้เป็นปอง นี่มันเอา เออ ไม่ยุ่งไม่เลยกันถึงหน้าโหด ไปแล้วล่ะ ไปไม่ได้โอ้ไปได้เอ้ามีบันไดอยู่ข้างล่าง สวัสดี โอเค โอเคไปเลย ลาก่อนนะ เนี่ยเจอไม้ ฉันต้องการไม้ แล้วไม้มาทำอะไรครับผู้ชม อันนี้กระโดดช่วย อ้าวเฮ้ย หายไปไหนแล้วอะครับท่านผู้ชม บอกไปอยู่คนนั้นน่ะ หาจริงจังด้วยเอ้ยเจอไม้ ไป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  ว่าเราจะไม่เจอแล้ว แต่ลูกนี้คืออะไร โอเค เราไม่สามารถขึ้นเรือไปได้ไม่รู้เกมเป็นแบบนี้ เราลองไปขึ้นเรือกันสิ ขึ้นได้ยัง ไอ้ไม่ได้จะไป ให้เขาไปไหน ยังไปไม่ได้อยู่ ว่าเรายังไปไม่ได้อยู่ครับท่านผู้ชม ทะลุเลย หนูครับมาเฉยเลย ไป ปีนเขามีวิ่งวิ่ง มาวิ่งกัน ไม่ต้องกดเดินหน้าก็ได้ครับ แต่ก็ต้องกดอยู่ดีเพราะว่ามันจะแรงขึ้น ไม่กดเดินหน้า กดเดินหน้ามันจะแรงขึ้นถ้าไม่กดเดินหน้ามันก็วิ่งได้เหมือนกันว่าจะวิ่งช้ากว่าแค่นั้นเอง ครับท่านผู้ชมแนวได้แล้วอยากวิ่งแข่งเหมือนกันแหละ มาสิ โหกดไอ้นี่ไม่ทัน โอ้มาหมึก กินชูชิ แต่เวลากินจูจิแล้วถ้าใครชนะจะได้กินจูจิ จูจิมาแล้วจูจิ อย่าขโมยจูจิของฉันไปนะฉันจะได้กิน วิ่ง วิ่งแบบไหนให้วิ่งเร็วที่สุดต้องวิ่งแบบนี้ yes มันก็วิธีในการเล่น ว้าไป ฉันว่ามันต้องมีอะไร ไปแล้วกัน ว่าไปเต้น ท่าแมว เราจะมาทำ perfect โหได้กูด ไปได้กูดไม่เอา เอา perfect อย่างเดียว เราจะลาโลกนี้ไป ไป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  มาเต้นกันก่อนแล้วก็ค่อยกลับ เต้นกันก่อนแล้วค่อยกลับ perfect ทุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใต้ แปะ dance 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 แล้วเราก็จะจบ เรากลับไม่ได้สิครับ แล้วก็มาเล่นก่อน สนุกมากเลยด่านเต้นแล้วก็ด่านเนี้ยลักปี้หมดพลัง โอ้ปิดหมดพลัง เปิดโหมดพลังย่อปิดโหมดพลัง มาสิ impossible <laughs> มากลัวไหมกลัวไหมอ้ากลัวจังเลยนะกลัว พลังวิ่ง ไอ้ นี่พลังน่ากลัว น้องแมวพลังน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ย ไปกินโอ้โหยักษ์ใหญ่ นกครับ นี่ครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แปะลงไปเล่นลาวา แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราจะกลับเราต้องกลับแบบนี้ เราจะกลับขึ้นเรือ ขึ้นเรือ ขึ้นเรือได้แล้ว